ถ่ายบักพร้าวให้เบิ่งพี่น้อง ยายผ่าแล้ว ยายก็แกะออกแล้ว ฝุ่นเนื้อเพิ่น เนื้อเพิ่นกับน้ำแหม บักพร้าวเมืองเพชรพี่น้อง สวนยายโจมจ้ะ มันแม่นอยู่บ่พี่น้องเอ๋ย มันมาใหญ่คักแท้ มันสิเป็นบักพร้าวแกงซะบ่น้อ แต่ว่าต้นบ่สูงเด้พี่น้อง ยายก็สงสัยอยู่เด้นี่ เพิ่ง น้ำเขาก็ได้กินไปหน่อยเดียว น้ำเต็มเลยพี่น้องนี่ ก็มีความหวานความหอมอยู่ แต่ว่าหังบ่หวาน บ่หวานคัก มันอยู่ใกล้น้ำ เพราะมันปลูกไว้ติดสานะ สาหม่องยายเคยสิดเบ็ดสิดปลานะ นี่สองหน่วยพี่น้อง พวงแรกของเพิ่นอยู่ลอกข้างสา ยายเคยนั่งตกเป็ดดีๆนะ โอ้ย บักพร้าวยังมาใหญ่แท้นี่ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย กินน้ำสามคนก็บ่หมดจ้า มะพร้าวเพชร พันธุ์มาจากเพชรจ้า